สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่ในเกม Song of Horror part ที่ สิบห้า แล้วนะคะ จาก part ที่แล้วนะคะที่เราใช้กุญแจนะคะ เปิดเข้ามาในนี้นะคะ แล้วก็โดนดักประตูไปนิดนึงนะคะ แล้วก็เราเข้ามาในสุสานตรงนี้ ซึ่งสุสานใหญ่มาก แล้วก็มี puzzle ตรงนั้นค่ะ เหมือนประมาณว่าเอ่ออะไรนะ สนิมเกาะใช่ไหม ต้องหาสนิม ต้องหาอะไรสักอย่างมาทำลายสนิมตรงนั้นนะคะ ถึงจะเข้าไปฟากนู้นได้ เดี๋ยวเราจะส่งไปสำรวจข้างล่างนู้นก่อน เหมือนจะมีทางไปต่อ ตรงนู้นด้วย ไปค่ะ let's go อ๋อเออฝั่งนี้ก็ได้เนาะ น่ากลัวเกิน มีเสียงคนร้องไห้ฮือๆแถวนี้ด้วยอะเมื่อกี้ ตรงนี้ไม่มีอะไร มีตรงนี้เหรอ ทางนี้ปะข้างหน้านี้โอเค ตรงนั้นดักนะคะ เอ้ยไม่ได้ดักประตูไหมนะไม่ได้ อะไรเนี่ย ปิดสนิท ดีที่รู้ อ๋อ โอเค คือเขาไม่เปิดให้ แต่มีแต่มีอย่างอย่างนี้แปลว่าอะไร อันนี้หิน เอ่อ ลงทำจากหินเป็นศพสำคัญ โอเค อันนี้น่าจะเทคเดิมๆ รูปปั้นเอ้ย แม่งตกใจ อะไร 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 เฮ้ย มาเหรอ อ้าว ชิบหายแล้วมันมา อ้าว โอ้ มาในนี้ด้วยเหรอ เดี๋ยวดิ ไป ไป มีอีก มีอีก ดีๆเลย ตรงนี้ปะเนี่ย โอเค หมดยัง มุมไหนครับ ผีนักบวช ตกใจ อยู่ๆก็เข้าอีเวนต์ แม่งหายไปแล้ว อีกตัวนึงใช่ไหม มีสี่ตัว อยากใกล้มาก อยากใกล้มาก เอ้ย เอ้ย ไปไหน มานี่ โอเค what the hell
Damn, that was horrific.
โอ้ เมื่อกี้แม่งโคตรสยองเลย โอ้ย คนนี้ก็สยอง บ้า เขาดุจังวะ <laughs> โอเค ตรงนี้มันตันใช่ไหม โอ้โห เกินไป มีอะไรอ่ะ ไปไหนอะฮะ ที่ไหนวะเนี่ย ก็คือสามสี่คนนี้ปะเนี่ย อะไรอ่ะ ดีอยู่ แล้วล่ะที่เป็นแค่รูปปั้น เลยไม่รู้เลยไม่รับรู้ถึงความรู้สึกกลัวของฉันในตอนนี้ใช่ไหมล่ะ โอเค ที่ไหนนี่ มีห้องตรงนี้ทุกคน ตรงนี้มีอะไรไหม มีอะไรเอ่ย เอ่อ ขวานมีดเลื่อย ของมีคมอื่นๆ อ๋อ ตรงส่วนใบมีดสีเข้มไม่เท่ากันเหรอ คือยังไงอะ ผ่านการใช้งานงี้ปะปะวะ ฟังแป๊บ ไม่มีอะไร มีตะเกียงแปลว่าห้องที่ต้องเข้า แต่มัน
Not gonna happen.
อะไร กุญแจสีสำริดอยู่ที่ประตู แม่กุญแจเหรอ อ๋อ มันในนี้มันมีวงกลมสี่เหลี่ยม แล้วก็สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดใช่ไหม โอเค มีไฟข้างในนั้นนะ ออกจ้า ไม่มีอะไรค่ะ ต้องหาไอเนี่ยมาตรงนั้นน่ะ ใช่ไหม ตรงนี้เรายังไม่ได้สำรวจเนาะ อันนี้เหมือนเดิม อะไรอะ ประตูสนิมกินหมดแล้ว คงจะเปิดได้อยู่หรอมั้ง เอ้ย ข้างหลัง เฮ้ย เขาไปกี่คนหนึ่งสองสามสี่ห้า อ้าว เอาแล้วชิบหายแล้ว เราต้อง ไป ไปก่อน ไม่ใช่ไปปะทางออกปะเนี่ย ฮะ กลัวจังเลย โอเค อันนี้มันปิดแล้วก็ให้มันปิดไปเนาะ ทางไหนวะ ทาง ทางไหน ทางนี้ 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 เฮ้ย ไม่ใช่ไปปะกันหน้าปะเนี่ย ไม่เอา ไม่เอา ไม่อยากเจอ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวสนใจเข้าวัดเข้าโบสถ์เดี๋ยวเข้าเอง ไม่ต้องมาตาม ไม่ดักประตูเนาะ โอเค ออก ศพข้างหน้าอยู่ใช่ไหมครับ โอ้ย อุ่มอิ่มอกอิ่มใจเหลือเกิน <laughs> ไปไหนต่อวะทีเนี้ย อืม อันนี้ประตูนี้ไม่ได้ cursor เรามันแปลกๆอ่ะ มัน มันไปฝั่งตรงข้ามอ่ะ โอเค ตอนนี้เราเหลือประตู เอ้ย เรามีกุญแจใช่ไหม เรามีกุญแจอันนี้ เราไปเปิดห้องนี้ได้ อ่า ห้องตรงนั้นขวามือ แล้วก็มีห้องตรงนั้นอีก แล้วก็มีชั้นบนของห้องอาร์เชอร์ ใช่ไหม ใช่ปะ เออ เซบาสเตียนบีฮัชเชอร์ ชั้นตรงนั้น แล้วก็มี puzzle ยาด้วยนี่เนาะ อืม ไม่รู้ว่าเอาไปใช้ทำอะไรอะ แต่น่าจะต้องไปไขค่ะ ไปไขปริศนา ไปต่อออก โอ้โห หนาวเชียร์ อยู่ไหนนะ ประตูนี้ใช่ไหม โอเค อันนี้มันทำไว้ทำอะไรอะ
Hmm.
มีประตูปิดอยู่ มันกั้นรูไว้เหรอ หนักด้วย ใช้แค่มือเปิดไม่ได้ ต้องหาอะไรมางัดใช่ปะ เราไม่มีเนาะ อะไรมางัดเลยตอนนี้ ไป เข้าห้องที่เข้าได้ก่อนละกัน โอเค เข้าได้ กด X ไขกุญแจ ฟังอีกทีหนึ่ง เพื่อความไม่ปลอดภัย ไม่มีเข้าได้ เปิดจ้ะ หนาวดิ โอ้โห ห้องอะไรวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห อุ๊ยตกใจแรงมากเลย แอบได้ โอเค พอแล้ว ไอ้ปึงปังปึงปังเขาอยู่กันยังไงอะถามจริง เอ่อ ลายมือในหนังสือนี่มันน่าขนลุกจริงๆ โอ้ย <coughs> เอามี เอาโน้ตหยิบมาพ่อ อะไรอะ แผนการของบรรณารักษ์เขียนโดยบาทหลวงเออรินเออร์นิโนเหรอ บรรณารักษ์ของอารามเซนซิเลีย โอ้โห เพียบเลย โอเค เอ่อ นักบวชวิกตอริโนไม่ยอมหยุดพร่ำวาจาดูหมิ่นศาสนาสักที แถมฉันรู้ว่าเขาต่อต้านการเปิดโปง ที่เราใช้ขังพี่น้องของเราไว้ข้างในแน่ แต่ฉันก็รู้นะว่าเขาซ่อนกุญแจไว้ในกระถางธูปกำยานเหรอ ฉันแค่ต้องหามันให้เจอ ฉันไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับหลวงพ่อมาลาคีนักบวชสูงสุดของเรา ฉันกำลังคิดว่าพวกบาทหลวงขังเขาไว้ข้างในห้อง ทางออกเดียวที่เขาจะออกมาได้คือประตูที่นำไปสู่ห้องจุดๆๆบางทีฉันจะหาทางเปิดได้ ฉันอาจจะปลดปล่อยเขาและโน้มน้าวให้เขาแก้ปัญหาที่โหดร้ายที่เราทำลงไปได้ เขาเป็นคนดีมีเหตุผล อย่างน้อยก็เคยเป็นแบบนั้นมาก่อน จะเกิดการแสดงนั่น พระผู้เป็นเจ้าช่วยปกป้องลูกด้วย ทุกคนที่เข้าร่วมงานนั้นต้องสาปและเป็นบ้ากันไปหมดแล้ว บาทหลวงของพวกเรา หลวงพ่ออันโกโนทุกคนเลย ตอนกลางคืนพวกเขาเหมือนจะท่องบทสวดหรือทำนองมันอะแต่ทำนองเขามันแปลก แปลอ๋อหรือทำนองเขาแปลเปลี่ยนไป เป็นคล้ายกับบางอย่างทุกทำนองที่บรรเลงโดยนักดนตรีก่อนคืนแห่งเวรกรรมนั่น ไม่ว่าฉันจะอยู่ที่ไหนเสียงสะท้อนอันบิดเบี้ยวของบทสวดของเขาก็จะลอยมาหาฉันจนเจอ ฉันต้องพูดกับเขาโน้มน้าวให้เขามอบกุญแจให้ฉัน หรือหาทางที่จะได้ครอบครองมัน ข้าแต่พระเจ้าโปรดให้กำลังแก่ลูกเพื่อเผชิญหน้ากับสิ่ง เอ่อเพื่อเผชิญหน้ากับเขาด้วย โอ้ โอเคค่ะ มีเดี๋ยวนี้ไปไหน มีห้องเล็กตรงนั้นเดี๋ยวค่อยไปแล้วกัน รู้แต่ว่ามีอะไรนะ กุญแจอยู่ในกระถางธูปกำยานหรือ เศษกระดาษที่มีรูปร่างแปลกๆบันทึกที่เขียนครึ่งหนึ่ง อันนี้เหมือนห้องไว้สวดมนต์อะไรกันปะกระดาษกระจายเต็มไปหมดเลย ไม่มีใครรู้เลยว่ามันมาจากไหนหรือที่ไหนตะเกียง ตะเกียงเก่า แหล่งกำเนิดแสงสว่างที่ต้องใช้เชื้อเพลิงเหรอ ถ้ามีแสงสว่างมันน่าจะทำงานได้ตามปกติ เอาไปใช้อะไร ตอนนี้คือ ไอเทมเยอะมากเลยอะอ๋อ หรือว่าต้องใช้ตรงนี้ปะ บ่อน้ำไหม เพราะว่าเหมือนเราไปส่องแล้วมันมืด ไม่เห็นก้นบ่อ อาจจะได้ใช้หรือเปล่านะ ไม่รู้ค่ะ แต่ว่าอันนี้อีกอันหนึ่ง กระดาษ อ๋อ ที่มีรูปวาดแปลกๆในหัวของพวกเขาคิดอะไรกันอยู่เนี่ย เหมือนมีห้องตรงนั้นใช่ไหม ไม่ได้ไปเจอใครดักตีตัวครับผม พอแล้วเนาะ เดี๋ยวจัดเลย อันนี้โอเค โอ้เงี่ยหูฟังแป๊บนึง ไม่มีอะไร เปิด โอ้ย ขอบคุณครับที่ล็อก ขอบคุณ มันใช้กุญแจ อ๋อ กุญแจข้าวหลามตัด โอเค ออกได้ อย่านะ อย่าปึ้งป้างนะ เงียบๆต่อไปนะครับ โอ้โห เครียดเลย เฮ้ย ไปไหนวะเนี่ย แป๊บนึงนะลุง หนาวไปก่อนนะคะลุง เราต้องไป อ๋อ เข้าประตูบานนี้ไปใช่ไหม ประตูโรงอาหารไปทะลุไปฝั่งอารามใหม่ไปค่ะ อย่าหลอกแหง อย่าหลอกแหง ไม่เอา ลุงแก่แล้วให้ลุงลุงสะดวกเถิด โอเค มาฝั่งนี้ แล้วก็ตรงมา บ้านนี้ปะ ไม่ใช่บ้านข้างๆ โอเค ไข ฟังอีกรอบหนึ่งสิ โอเค เข้าได้ อย่าพบกับอะไรทั้งนั้น What เหมือน ยุ้งฉางเหรอ ห้องเก็บของเหรอ อะไรอะ มีทั้งกล่องที่ใส่ของบนชั้นนี้ แต่ฉันไม่เห็นอะไรที่มีประโยชน์เลย อะไรโน้ตอีกแล้ว หน้าหนึ่งจากไดอารี่ของบาทหลวง เขียนโดยลายมือของหลวงพ่อ อากัว อากัวโน บาทหลวงแห่งซิซิเลีย ห้าธันวาคมหนึ่งเก้าหนึ่งสอง นักบวช เออริโนได้เสียสติไปแล้ว หนึ่งในรายการโศกนาฏกรรม นับเป็น เอ่อ อันยาวนานที่เกิดขึ้นกับพวกเรา ทำยังไงได้ เราจะหาทางออกท่ามกลางความโศกเศร้าเช่นนี้ เออร์นิโน อยากจะเปิดประตูไปเก็บรวบรวมกุญแจอีกครั้งหนึ่ง เพื่อจะเปิดทาง และปลดปล่อยพวกเขา ฉันเข้าใจความเมตตาของเขานะ ยังดีหน่อยที่ฉันได้ยินเสียงพวกเขากรีดร้องแค่ในความฝัน แต่เออร์ริโนต้องได้ยินมันตลอดเวลาแน่ๆ แล้วเสียงพวกนั้นสุดท้ายก็ทำให้เขาเสียสติ ตอนที่เขามาหาฉัน บอกฉันว่าทำอะไร ฉันต้องจัดการมัน ถ้าเราจะรอดไปได้ ฉันต้องไม่ลังเล ฉันลากร่างของเขาใส่โลงตามคำสั่งของยมทูต ตอนนี้มีเพียงพระเจ้าและความตายเท่านั้นแหละที่รู้ว่ากุญแจของเขาอยู่ที่ไหน What the ฆ่ากันเหรอ มันน่าจะหลอนกันไปหมดแล้วปะเนี่ย ไวน์พวกนี้เก่าแก่สุดๆ ถ้าเก็บรักษาดีแล้วก็รสชาติอร่อยแน่เลย เอาไปสักขวดไหมลุง อื้อหือ ตู้นี้ว่าง ถ้าจะเป็นก็มาซ่อนได้ โอเคครับ <laughs> ขอบคุณ อะไรอะ จุดรักษาความปลอดภัยแง่ล่ะ คงไม่อยากให้มีขโมยเข้ามาหรอกนะ หมายถึงลูกกรงใช่ไหม เอาไม้นั่นไว้ อันนี้คืออะไรเนี่ย มีรูปวาดกับคำลาตินน่ากลัวน่ากลัวเต็มไปหมดเลย ก็หลอนป่วยจิตฆ่ากันอะไรอย่างงี้ปะวะ เออ ถังแค่กระสอบอยู่ตรงมุมนั้น น่าจะยังมีของที่ใช้ได้อยู่นะ อืม อาจจะหลอนแล้วฆ่ากัน พอได้ยินมาจากเสียงกล่องเพลง เหลือแต่ซากสนิม ชั้นวางนี่ยังไม่ล้ม ถือเป็นเรื่องมหัศจรรย์มากๆ ฉันไม่อยากเอามือไปจับมันดีกว่า จับปุ๊บน่าจะพังปั๊บแน่ๆ เฮ้ยชุบแม่ง <laughs> แค่นี้ก็เอาเนาะ อะไรอ่ะ ฮะ หมดแล้ว โอเค โอ๊ย ทำไมอ่ะ คืออะไรเนี่ย ทหารที่ตายไปแล้ว เคยเห็นชุดนี้มาก่อนนะ เหมือนในหนังสงครามโลกครั้งที่สอง ไม่อยากจะเชื่อเลย What เกี่ยวอะไรกับสงครามโลกครั้งที่สองครับเนี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะ เขาตายทั้งที่ยังใส่รองเท้าบูทอยู่เลย ถือเสียมไว้ด้วย ไม่อยากเอามือไปจับศพหรอกนะ แต่เสียมน่าจะเอามาใช้ได้ หยิบดีไหม ถ้าเสียมมาหยิบได้ ถูกไหม อ่ะหยิบ บอกว่า โอ้ยตกใจ เสียมของทหารช่าง เสียมจากทหารจากสงครามโลกครั้งที่สองเหรอ น้ำหนักเบาแต่แข็งแรง ใช้ได้ไม่ยาก โอเค รวมไว้ โอ้ ไอเทมเยอะมากเลย ฮะ มีอีกเหรอ นายทหารลูกนี้ เอ้ย นายทหาร ทหารนายนี้ยังมีลูกระเบิดอยู่ ฮะ
Nope.
What the ถ้าฉันหยิบช้าๆมันคงไม่ระเบิดหรอกมั้ง ฉันหยิบดีไหม <laughs> แต่ตัวละครบอกไม่หยิบนะ นบอ่ะ เอ้ย เดี๋ยว อะไร อะไร ไอ เออ เกิดอะไรขึ้น เอ้ย มา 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 พี่เขามา พี่เขามา วิญญาณตามติด วิญญาณนายทหารมาเอาเสียมคืนแน่ๆ เอา โอ้ my god ผม ผม ผมแค่หลงทางมาแล้วก็เจอนะครับ ขอเถอะ มันแค่เสียมเอง อย่าห่วงเลย เกิดอะไรขึ้นแต่ฉันต้องระวังระวังให้มาก โอเค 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 โอ้ย อย่า ไปได้แล้ว ไม่เอา ไม่เอา ออกได้เลยไหมเนี่ย ออกเลยแล้วกัน อย่านะครับ อย่านะครับ แม่งเอ้ย เออ มันไม่ให้ออกอะ โอ้ย ไอ้บ้านี่ แม่งไม่ให้ออกเลยเลย โอ้โห มีฟังด้วยเหรอ โอ้ย <chuckles> อุ้ย แกล้งคนแก่บาปกรรมนะเนี่ย เออ ไม่ฟัง ฟังเหรอ ก็ออกได้อะ ดักอะ ดักคนเล่นอะ นิสัยไม่ดี เอาเสียงไปทำอะไรวะ แป๊บนึงนะ เราหมดที่แล้ว ไอ้ question mark นี่ไม่ต้องไปสนใจมันหรอก เอ่อ จำได้ว่ามีชั้นสองใช่ไหม เนี่ย ชั้นสองของ เราต้องไปฝั่งนู้นใช่ไหม ออกไปตรงไปชั้นสองตรงนู้น ไปเปิดค่ะ เสียมนี่เราว่าน่าจะต้องเอาไปไข puzzle อะไรสักอย่าง ใช่ตรงผนังตรงนั้นไหมอะ ใช่ไหม ที่มันมีตรงผนังอะ ฝั่งอารามเก่าตรงนู้นอะ เดี๋ยวเราไปไขกุญแจให้หมดก่อนแล้วกัน อันนี้ไม่มีใครออกมาเล่นกระจกเงากับผมแล้วนะ พอแล้วนะครับ คือ gameplay มันก็สนุกดีอะ แต่น่ากลัวไปหน่อย พอแล้วเนาะ พอแล้วนะลุง เอ่อ ทางไหนเอ่ย ไม่ ไม่ ตรงนี้ โอเค บันไดไหนวะ แป๊บนึงนะคะ เปิดแผนที่บ่อยนิดนึง อันนี้ใช่ไหม โอเค โอ้ย ห้องที่อาร์เชอร์ไปตายนี่หว่า แต่เรามี puzzle ดอกไม้ตรงนั้นด้วยอะ โอเค เดี๋ยว บานไหน บานนี้ใช่ไหม โอเค ข้างหลังนี้ อ่า โอเค ไม่จำเป็นต้องใช้กุญแจแล้ว ไม่มีฟังเหรอ เปิดเลยนะ เข้า cutscene ปะเนี่ย ช่วยด้วยครับพระคริสต์ ไม้กางเขนรอบล้อมด้วยน้ำปูนพร้อมกับการรักษานี่น่ามหัศจรรย์ พระคริสต์ช่วยหนูด้วย โอ้โห ห้องใหญ่ใช่ปะ อ่าน อ่านได้ไหมอ่าน อ่าน ขออ่านหน่อยดิเอาอ่านเอกสารหน่อย ทำไมกล้องมันไกลจังวะ มองไม่เห็น จดหมายลาตายของเหรัญญิกข้อความสุดท้ายของนักบวชวิกตอริโนเหรัญญิกของอารามเซนต์ซิเลีย ไม่มีสิ่งใดในพระคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถอธิบายถึงสถานที่นั้นได้ ฉันเห็นมันทุกค่ำคืน และทุกคืนมันล้วนแตกต่างและผิดเพี้ยนไปอย่างไม่ซ้ำกัน สีที่ดูไม่เหมือนจริง แสงที่น่ากลัวและถูกบดบัง มันเปล่งประกายขึ้นบนท้องฟ้า จิตใจของฉันแตกสลาย แม้แต่ปีศาจเองก็ไม่สามารถทำเรื่องชั่วช้าขนาดนี้ได้ คงเป็นเพราะ เอ่อ คง เพราะมันเอ่อคงกรีดร้องโหยหวนด้วยความกล้า ถ้าจะได้เจอกับสิ่งที่ฉันเจอ มันคือความสยองที่แท้จริง ความตายและการลืมเลือนชั่วนิรันดร์ฟังดูเหมือนจะเป็นหนทางรอดอันแสน หวานเมื่อเปรียบเทียบกับเรื่องนี้ หากต้องปิดชีวิตตัวของตัวฉัน ขอให้ฉันตื่นขึ้นมาอย่างทรมานในในทะเลเพลิง อันร้อนอุ่น จากนั้นฉันจะหลั่งน้ำตาด้วยความโล่งใจ คือยอมตายดีกว่าใช่ไหม การตายน่าจะเป็นหนทางที่ดีที่สุดในเรื่องนี้หรือเปล่า แผงยาโบราณและสมุนไพร อะไรวะเนี่ยกูไปอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย มันส่องไม่ได้อะมันทำไมมุมกล้องมันไกลจังอะมันจะไปเจอ มันจะบังคับให้เราไปเจออะไรวะเนี่ย เออ <laughs> ทำไมมุมกล้องไกลเกิน อัน โอ้โห ชิ้นส่วนที่สามอ่ะนี่ไง รวมได้แล้ว ฉันไม่ ฉันน่าจะเอาชิ้นส่วนมาประกอบกันได้นะ แต่ทำยังไงเนี่ย โอเค เอารวมคือกดนี้ ไม่ไม่รวมดิ กด รวม อ้าว ครบแล้วไม่ใช่เหรอ อุปกรณ์ปลด อ๋อ มันครบแล้วนี่ ตรวจสอบสิ รวมกับอะไรอะ เราเก็บมาครบแล้วไม่ใช่เหรอ ต้องเอาไปแหวกอกคนนั้นปะ คนที่อยู่ในห้องนั้น เอากุญแจ เพราะว่าเราเก็บมาได้ครบสามชิ้นแล้วค่ะ โอ้ย ห้องนี้มันมันน่ากลัวแปลกๆ ทำไมกล้องต้องไกลขนาดนั้นน่ะ ฮะ เอาไม่มันดูดิ ข้างล่างเออ เขาใช้ถังแทนส้วมแน่ๆเลย อี้ ฉันจะไปมองทำไมเนี่ย มันคือห้องรักษาพยาบาลเหรอ โอ้ย ให้ตายนี่มันการสังหารหมู่ชัดๆเลย ไบเบิลถูกวางเออหน้าแท่นบูชาแบบรีบๆไม่ยอมเป็นระเบียบเอาซะเลย อือหือเสียงแมลงวันก็เหมือนจริงเกิน โอ้มีศพคนนั่งอยู่ โต๊ะช่างอ๋อมีคู่มือแนะนำการประกอบอุปกรณ์บางอย่างไอ้นี่ใช่ไหมที่ต้องใช้อ่ะ ต้องมาประกอบตรงนี้เหรอเนี่ยอุปกรณ์ผ่าตัดกรรไกรแหนบและเครื่องมือผ่าตัดทั่วไป เอ่อตู้เก็บของมีคราบแปลกๆเปื้อนอยู่ <laughs> แล้วพี่เขาล่ะครับ ศพอีกแล้วอย่างน้อยคนนี้ก็มีผ้าคลุมนะ พอแล้วเนาะพอแล้วเนาะโอเคเราต้องเข้ามาห้องนี้เพื่อทำไอ้ที่ถ่างกำบังลมอะไรสักอย่างนั่นใช่ไหม What the hell เออเขาเป็นเอ่อ คุณเบอร์แทนนี่เขาเป็น หัวหน้าสำนักพิมพ์ไม่ใช่เหรอ เขาต้องมาทำอะไรแบบนี้เหรอเนี่ย มามาดูข้อมูลสิ โอ้โหรูปช่างเลืองรางเหลือเกิน ไม่เข้าใจอะไรสักอย่างเลยตอนนี้โอเคมีหัวกลมๆตรงนั้นแล้วก็มีเหมือนมีครีมเอาไว้ถ่างใช่ไหมแล้วก็มันเหมือน เอาไว้เป็นแบบ เขาเรียกว่าไงสลักเหรอสลักทำให้มันถ่างขึ้นไปใช่ปะ โอเคค่ะ ขัน โอเคได้แล้ว อ่านี่ไงใช้ถ่างจริงด้วยโอเคครับ ได้แล้วทุกคน yes ฉันมีแววจะทำเรื่องงานช่างนะเนี่ยอุ้ยตกใจ โอ้โหตกใจไอเทมลอยโอเคเครื่องมือผ่าตัดยึดอวัยวะบางส่วนเครื่องมือแพทย์ที่ออกแบบมาเพื่อ แยกขอบของแผลยึดกระดูกหรืออวัยวะส่วนหลังเหรอ แค่คิดว่าเจ้านี่ถูกสร้างมาเพื่อใช้กับคนก็ไม่โอเคแล้วล่ะ อือหือเราเหลือของเยอะมากเลยอะ โอเคมา ไม่มีอะไรมาปึ้งปังปึ้งปังนะคะตอนนี้ เสียงแมลงวันสมจริงเกิน ไปค่ะไปห้องที่อาเชอร์เจอตรงนั้น อย่าดักนะดักหน้าไม่เอานะขอร้องเดินสะดวกนะครับ ไปจ้า ผีมือยาวเข้าไปยังวะ เข้ามาแห่เราอะ โอเค ให้พี่เขาเดินสะดวกนะครับผม เราจะไปเอากุญแจก่อนดีไหมเนี่ย อันนี้เรายังไม่รู้ว่ามันต้องใช้ทำอะไรบ้างเลยอะ โอ้โห ไม่รู้ว่า อ๋อ A นี่คือ แล้วมันเป็น <chuckles> แล้วมันเป็นภาษาอังกฤษที่อ่านยากมากเลยเนี่ย ทำกันทุกคน แต่ไอ้ดอกสีแดงนี่เราไปเอามาแล้วเนาะ A B C D E F แต่มันมีวิธีบอกอยู่นะ บอกวิธีใส่อยู่ แต่อ่านยากจัง A คือ อ๋อ มัน มันแทนใช่ไหม โอเค เราไปทำที่เราทำได้ก่อน ไม่ถูกหรอกลุง <chuckles> ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เราไปเอาอันนี้ก่อน เอากุญแจก่อน ไม่ลุกนะครับ ตายแล้วก็ตายไป พัซเซิล อาจจะจูงหันหลังให้ทำไม หันหน้ามาดิ เครื่องถ่าง โอเค ใช้กด X
Oh,
โอ้พระเจ้า
yeah.
โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
Okay.
เอ้ย หื
Ugh.
ม ได้แหละ แต่สภาพมันจะว่องแว่งหน่อยนะ
Ugh.
โอ้ อิว ว้าว โอเค กุญแจหรูของนักบวชสูงสุด กุญแจสีเหลืองที่เป็นของหลวงพ่อมาลาคี บาหลวงสูงสุดในเซนต์อา เอ่อ ในอารามเซนต์ซิเลีย อย่าพยายามไปหาคำตอบดีกว่า ว่าเรากุญแจนี้มันคืออะไร หยิบไปเถอะ อย่าสนใจเลย ครับ ไม่สนก็ได้ครับ เอาคืนเหรอ ได้เหรอ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมี cutscene อ่ะ โอเค สวยแล้วจะทำพัง เอ้า ชิบหาย What
Ah.
แบบนี้ใช้การไม่ได้แล้วจะต้องหาทางซ่อม โอเค เก็บไป มีดูอีก ซี่โครงนักบุญเธอถูกเปิดกว้าง โอเคครับ ขอโทษ ขอโทษนะครับหลวงพ่อ อย่าวิ่งจ้ำใส่ผมเลย ไปค่ะ ไปข้างหน้าก่อน ไปหาสมุนไพร สมุนไพร สมุนไพร มา อืม อันนี้เรายังไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวขอออกไปก่อนแล้วกัน ยังงงๆนิดหน่อยไม่เข้าใจเลย ข้ามไปก่อนค่ะ พาร์ทนี้ปริศนาเยอะมากใน ในอารามเซนซิเลียเนี่ย เยอะจริง มา ไม่มีใครดัก ทางนั้น เราต้องเอาไปซ่อมใช่ไหม เดี๋ยวเอาไอ้ที่ถ่างไอ้นั่นไปซ่อมก่อน ตอนนี้ไม่มีอะไรเนาะ มีไหมครับ ไม่มีนะครับ โอเค ไม่มีอะไรสบายใจ เราได้กุญแจมาแล้วค่ะ เราเข้าไปได้ไหม เรากลับเข้าไปซ่อมก่อนได้ปะ เราไม่รู้ว่ามันจะได้ใช้อะไรอีกไหมอะ ขออนุญาตกลับไปซ่อมก่อนนะครับ อุ้ยทำไมมันมืดจังอะ ใช้ไม่ได้เหรอ ซ่อมได้ไหม ตรวจสอบ
Mm-hmm.
ตอนนี้ซ่อมไม่ได้เหรอ
No.
ไม่ได้ค่ะทุกคน กลับมาซ่อมที่โต๊ะ คราฟไม่ได้ <laughs> โอเค น่าจะต้องไปหาที่อื่นซ่อม อาจจะต้อง อาจจะต้องตามหาอะไรเลยด้วยซ้ำมั้งเนี่ย โอเค ตอนนี้เรามีอะไรแล้วมั่ง เรามีกุญแจ เรามีที่ตัดกิ่ง เรามีดอกไม้ เรามี เอ่อ เสียมใช่ไหม เรามีตะเกียงเหรอ ใช้ได้ไหมอะ
Not gonna happen.
เวลาจะหมดแล้ว อ๋อ คือยังไง
No.
แล้วมันจะใช้ยังไงอะ แป๊บนึงนะ เปิดไม่ได้เหรอ
Hmm.
ถ้ามีเชื้อเพลิงน่าจะใช้งานได้ เชื้อเพลิงเหรอ อืม เราเหลืออะไรตรงไหนบ้างวะเนี่ย อันนั้นไม่ได้ละค่ะ เชื้อเพลิงเหรอ อ๋อ ไอ้นั่นใช่ไหม ไอ้นั่นปะ อะไรนะ เจลาบีคือเชื้อเพลิงปะวะ เชื้อเพลิงคืออะไรอะ ใช่เจลาบีไหม มีเจลาบีกับ ไอ้ห้องนั้นที่เป็นถ่านที่จุดอยู่อะ โรงอะไรสักโรงอะ เรามาจากทางไหนวะลืมไปแล้ว แต่เรามีไอ้นี่ค่ะทุกคน เรามีกุญแจใหม่ แป๊บนึงนะ ตอนนี้เราอยู่ไหน เราอยู่นี่ เดี๋ยวลงไปก่อน เชื้อเพลิงหรือ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว ขอลงไปข้างล่างก่อนนะ